ลุ้นกับเด็ก
อ่ะเริ่มเลย
มาค่ะ อะค่ะ แม่ชมขา โฉมใหม่ของเดอะมอลล์บางแคค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ ยังไม่มีโอกาสได้เดินดูมากๆนะคะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือใหม่มากแบบใหม่แบบสับค่ะ
อะฮะ
แล้วก็ของกินเยอะมากค่ะ
เขาเน้นตอบโจทย์คนอยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างคะจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว
ก็สับชมว่าแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์คนมีครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมาะเพราะว่าพาเด็กๆมาปล่อยพลังได้ มีที่ให้เด็กแบบมาปล่อยพลัง มีสวนสนุกในร่มอะไรเงี้ยสินค้าก็มีให้เลือกมากมายอะไรเงี้ยของกินก็เยอะค่ะ
เออ พอมาแสงสีเสียงของเขามันเป็นยังไงบ้างคะ มันสว่างไสว ส สะอาดตา
สว่างมากไฟสว่างมากฉ่ำ
เออ อาหารการกินล่ะคะ
อาหารเยอะมากฉ่ำนี่แอบเล็งแล้วร้านหนึ่ง
เออ อะ ฝากเลยค่ะ ฝากเลยค่ะแม่
ค่ะฝากด้วยนะคะ ก็สำหรับ The Mall Life Store บางแคนะคะโฉมใหม่นะคะ ก็ใครที่อยู่แถวนี้ได้ยังไงก็ต้องมาเช็คอินกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่ เหมาะทั้งกับคนมีครอบครัวและคนไม่มีครอบครัว
เออ
มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็มาได้
อา ค่ะ
ไม่มีก็มาหาที่นี่ใช
มาที่นี่นะ <laughs> อา
่
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับแก๊งลูก
ค่ะ วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ๆวันนี้ที่มาออกงานเป็นยังไงบ้างให้คะแนนสามคน
ก็ลุ้นมากค่ะ เพราะว่า งานมันจะแบบ delay ไปนิดนึง แล้วก็แบบพอดีมันเป็นเวลานอนเขาแล้วอะไรเงี้ยก็ พอถึงเวลานอนเด็กเขาก็จะนิดนึงแม่ก็จะลุ้นว่าลูกเราจะฟาดงวงฟาดงาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะบีบยังไงคะหลังเวที
อาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็โอเคแต่เมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็แวดใส่แม่เราหนึ่งหนึ่งกลุ่ม
อ๋อ
อ่ะ
<laughs>
บีบกันยังไงคะว่าวันนี้มาร่วมงานวันนี้มาออกงานพร้อมกันบีบกันยังไง ก็ก็บีบอะจริง ๆ พี่สายพี่พาไม่ได้บีบมากเพราะว่าก็ค่อนข้างรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเจ๊ก็ก็บีบนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ บอกว่าให้เดี๋ยวจะมีลูกโป่งนะมันก็ต้องแบบว่าหาเรื่องมาล่อใจเขาอะไรเงี้ยค่ะเพราะวันนี้เขามีเขามีแบบปล่อยลูกโป่งแบบหลายพันลูกอะไรเงี้ยเขาก็รอดู
พอพอไม่เห็นแสง เออ ๆๆแบบนี้เขาก็จะ จ จะเจริญหูเจริญตาของเขา จะตื่นอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดแบบเจอแบบนี้
ก็คือมันไม่หลับหรอกแต่ว่า
มันต้องมีอะไรดึงดูด
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันใช่มันจะไม่หลับหรอกมันไม่ใช่มันอยู่ก็แบบป๊อปไปเฉยๆแต่ว่าพอพอมันเลยเวลาของเขาเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะหงุดหงิดไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ย
อ่า
เออ ๆ
แต่พอเมื่อกี้ลูกโป่งมาตาแบบเปลี่ยนสีเหมือนแบ่บเหมือนตอนนั้นกับปุ๊บ
ใช ใช่
<chuckles>
ใช่
ตรงนั้นแม่โล่งใจไหมแบบว่า enjoy แล้ว
ใช่แต่ก็กลัวเพราะว่านางก็จะกระโจนลงไปแล้วก็แบบไม่มีใครจับอะไรเงี้ย
เออ ๆ
เออ
กี่ กี่โมงอะแม่
ค่ะ
ปกติแล้วเขาต้องแบบต้องนอนเวลาพักผ่อน
ตอนนี้คืออยู่บนเตียงแล้วค่ะ ตอนเนี้ยปกติใช่ค่ะ
อ๋อเหรอสองทุ่มอยู่บนเตียงแล้ว
เพราะว่าดูหน้าพี่สายกับพี่พายก็คือเหมือนจะเข้านอนแล้วเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เออ
อนามัยอนามัยที่บ้านนอนเร็วค่ะ
เออ
งานครอบ
วันเกิด
โมเมนต์เหรอคะเขามาเขามาเชียร์คนอื่นแฟนคลับครับ
<laughs>
แต่รู้งานไงรู้งานเจ๊เกียวรู้งาน ค่ะเขาก็รู้แล้วเราก็บอกเขาว่าแบบต้อง bye bye ทุกคนนะอะไรเงี้ยป้าเจี๊ยบเขาก็จะแบบบีบมาเป็นสัปดาห์เหมือนกันค่ะ
ยิ้ม ยิ้มธุรกิจของเขายังเกิดขึ้นได้บ่อย ๆ ไหมคะ?
ยังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่าตอนนี้เริ่มหมดละ
เริ่มหมด <laughs>
หมดละ
คือคิดเป็นเวลา
นี่เป็นเวลาใช่
อา ถามถึงวันเกิดแล้วกันค่ะ วันเกิดค่ะแม่วันเกิดยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะปีนี้?
ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ง่าย ๆ อ่ะที่บ้านก็มีทำบุญอะไรเงี้ยนิดหน่อยทานข้าวกันอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็เขาก็เป่าเค้กแบบเล็กๆกับเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ย
อา อาอันนี้คือตั้งใจไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วค่ะ
เออๆๆจะแบบว่ายังไงคะจะมีสิ่งที่เขาชอบอยู่ในวันเกิดปีนี้หรือว่าจะยังไงบ้างไหมคะ
ก็ จริงๆก็ความชอบก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้ออกมากอะไรเงี้ยเออเค้กเคิร์กอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ว่าแบบมี
อะฮะ
request ว่าแบบอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยไม่ได้เหมือนพี่ๆไง
อาๆ
พี่ๆเขาจะเริ่มรู้จักการ์ตูนนั้นนั้นนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไม่
อะฮะ
ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากค่ะ
อาๆแต่ว่าของขวัญก็ต้องเป็นแบบแม่อย่างที่แบบเป็นคนจัดให้โดยที่แบบไม่ต้องถามเขาหรอกว่าอยากได้อะไร
เอาจริงๆป้าไม่ได้ ไม่ได้ ยังไม่ได้เตรียมอะไร
อ๋อเราไม่เกี่ยว
แล้วมีแล้วมีแผนจะจัดให้ให้น้องไหมครับพี่ชมแล้วมีแผนจะจัดให้น้องไหมครับ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ อ๋อจัดจัดพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าหมายถึงของขวัญก็ไม่ได้มีอะไรแบบก็ปกติก็ เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ
ตอนหนึ่งขวบแล้วมาสองขวบมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่พี่แบบว่ารู้สึกแบบปลื้มกับลูกคนนี้มาก
ก็รู้สึกว่าโตมากโตไวเกิน ใจหายอะไรเงี้ยค่ะก็ตัวโตทั้งตัวแล้วก็ ความรู้มากการพูดการจาอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเขายกให้เป็นอินฟลูตัวน้อยแล้วนะครับพี่ชมตั้งแต่ที่ลงคลิปกับพี่ชมที่เหมือนเป็นการแบบขาย
อ๋อค่ะ
รีวิวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับลูกสาวคนนี้
ก็ตามนั้นตามนั้น เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้
เขาเขาเลือกมากขึ้นไหมแม่เพราะว่าแบบเขาเริ่มพูดว่าชอบกับไม่ชอบอะไรอย่างงี้ได้แล้วอะ
เออ
คือเขาก็ไม่ได้ถึงกับพูดว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ถ้าไม่ชอบก็จะแบบไม่
อะฮะ ไม่
อ้าวเหรอ
สั้นๆเลย
อะไรเงี้ยเท่านั้น
เออแล้วเรา <laughs>
แต่แต่แต่จากคลิปที่ปล่อยมาคือเขาเหมือนเป็นคนง่ายๆนะแบบว่า
เออ
อืมเอออืม
เป็นการแสดง
อ
เรา
อ้าว
เราใช้เราเราใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานไหมพี่
า
ไม่ได้นานมากค่ะจริงๆฉันว่าคนจะถ่ายลงต้องทำการบ้านมาประมาณนึงอะแต่ว่าจริงๆเด็กยังไม่ถึงสองขวบเลยอ่ะอะไรเงี้ยก็จะไปคาดหวังว่า acting อะไรเงี้ยมัน ไม่ได้แต่ว่าก็จะบรีฟเขาว่า
แต่
เค้กมาตื่นเต้นนะตื่นเต้นทำยังไง
อ๋อ
เป่าเค้กเขาก็ตอนนี้เด็กก็วัยนี้เขาก็ชอบเป่าเค้กอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้ไกลตัวเขา
แต่คนชมว่าใส่แววเหมือนแม่แล้วนะครับตอนนี้ว่าแบบว่าเลือดนักแสดงมาแล้วแน่นอน
ต้องรอดูต่อไป
อา
แต่เราคิดนะว่าลูกสาวคนนี้ก็แสดงเก่งยอดเยี่ยมเหมือนกันพี่
คิดว่าถ้าให้ทำจริงๆอะทำได้แต่ว่าจะอยากทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่านางแบบ
ไม่แสดงตามตามวัย
ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูง บังคับไม่ไม่ได้
อา
ถามเรื่อง
อย่าง
อ่ะพี่ชมขอถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันเกิดซุปตาขิงกันระหว่างเจฟกับพีพีว่าเกลจะชอบใครตรงนี้เราเป็นคุณแม่ของเกลเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
เก่ง เออ
มันก็ภาพมันฟ้องอยู่แล้วป่ะ
อา
เออ
เออ
มันเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้เพราะเขาขิงกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าไปออกรายการเดี๋ยวจะต้องแบบว่าให้เกล เออ
มันเป็นเรื่องของเคมีของเขาอ่ะ
อา
อ่าแล้วแต่แม่แล้วแม่เห็นทั้งสองเหตุการณ์แม่รู้สึกยังไงบ้างว่าเกลเขายังไง
เขาล็อกเป้าหมายยังไงคะ เราว่าแบบ แม่ไม่ต้องพูดแม่แบบสายตามันมันมันทุกภาพมันบอกอยู่แล้ว
เจฟแน่นอน
ภาพเล่าเรื่อง
เอออ่ะอันอันนี้คือปลอบใจพีพีไว้ก่อน
แม่แม่
ปลอบใจอะไรมันแบบ ก็ต้องยอมรับความจริงปะ
ทำไมนะทำไม
เหตุการณ์เหตุการณ์ตอนโดนตอนช็อต feel น้องพีพีมันยังไงคะแม่ ช่วงนั้น ไม่หรอกเราว่ามันเป็นเรื่องของ เคมี มันเป็นเรื่องของเคมีอ่ะ
อ่า
อา
เออ
จริง ๆ มันมีวิธีการเข้าหาที่แบบว่าคนเป็นแม่ต้องรู้ไหมคะว่าแบบว่าอันเนี้ยแหละจะเข้ามาแล้วใช่เลย
เราว่าต้องมีความแบบอ่อนโยน
อา
ความอ่อนโยนแล้วก็ เออ แต่จะแข็งมากก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อา
จะจะแข็งใส่เขามากก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาแบบ
คำพูดคำ
เขาเป็นตัวของตัวเองสูงอ่ะเออต้องค่อยๆเหรอคะ
อา
ก็ต้องมีความ soft แต่ก็ต้องแบบ น่าค้นหาด้วย
ไม่เพราะว่าในความเจฟอะปากเขาจะปากเขาจะยิ้มกับเจฟเขาก็เดินแบบว่าเดินไปเดินมาแบบว่าอืม
เออ จนจนจนพี่ชมมีการแบบอย่างเงี้ยเราพี่ชมมีพยัก
ใช่
เออมองเวลามองลูกเราตัวอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
หน้าด้วยอ่ะ
รู้สึกงามหน้า
อา
บอกว่าต้องร้อง Baby Shark ได้
เออเพื่อไปกินใจเกล
รักเขาเพราะเขาร้อง Baby Shark ได้
เออ
แต่ถ้าร้องแบบ playlist ของเกลได้คือจะรักคนนี้เอองูเขียวกินตับตุ๊กแกเหรอคะ
เออ
ตุ๊กแก งูเขียวกินตับตุ๊กแกเหรอ งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็ไปโรงเรียนทุกวัน
อา
อ๋อ
ยังเป็นสองเพลงนี้อยู่ ตอนนี้มีเพลงอะไรอ่ะ น้องน่ารัก น้องน่ารักเกินไปอะเปล่า
อ๋อ น่า น้องน่ารักเกินไปหรือเปล่า?
ช่วงนี้ก็จะอินเป็นพิเศษกับเพลงนี้น้องน่ารัก เห็นว่าพี่พีก็ใกล้จะมาอัดรายการแล้วนี้เขาต้องมีกลยุทธ์เพื่อให้เกลหันมาสนใจไหมแม่
เราต้องไปหัดร้องเพลงเขา
อ๋อฝากถึงฝากถึงพีพีเลย
แล้วก็ขวน
โอ้โหเยอะนะ
หรือมีแนะนำพีพีไหมว่าจะต้องทำแบบไหนเพื่อพิชิตใจ
นี่ไง เราบอกว่าร้องเพลงเพลงนี้
เอาเหรอ
ก็ต้องร้องเพลงตาม playlist
อ
ที่เก
พอ
า
ลชอบ
พอวันนั้นมันเป็นแบบว่า recap เอ็ม วี ก็อาจจะแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูอย่างนี้หรือเปล่า นางได้ดู แต่ว่าแบบเชิงภาพแบบอาจจะไม่แบบไม่เร้าใจนาง
อา อา มีกลับมาดูต่อไหมคะ มีกลับมาดูใหม่อีกรอบไหมคะ?
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ไม่ลุ้นเลย
พี่ชมพี่ชมเรารู้สึกเหมือนเกลอ่ะอยากไปแบบ
<laughs>
นี่แม่เขายัง
ทำงานไปอัดรายการแบบพี่เนี่ยเขาบอกไปยืนเขาซ้อมเพื่ออยากแบบไปดูแม่ทำงานอีกไหมครับว่า
อ๋อ โอเค
เราอยากให้เขาเปิดเปิดตา
ก็
เวลาที่กูรอชั่วโมงสองชั่วโมง
ชอบเที่ยวอ่ะรู้แค่เนี้ยแหละชอบไป
หรอ
รอมานานมาก
เที่ยวชอบตามไม่อยากอยู่บ้าน
ผิดกับคนสองแฝดเลยใช่ไหมครับพี่
สายวิชาก็เหมือนกันแหละก็ออกมากับแม่ไงสนุกกว่า
แต่ช่วงนี้เด็กๆก็ต่างคนต่างไอ้นี่ใช่ไหมครับน้องเข้าเรียน แฝดก็เข้าเรียนแต่ว่าอันนี้พี่ชมก็จะดูแลเป็นหลัก
โอเค โอเคค่ะ แม่ขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ